ประเด็นลูกประตานไงประเด็นเนี่ย
ก็รู้นะกะ
ฮะ งานมาตำพี่ไอ้คำพี่
ครับ
ถ้ามันแตกโพ่นได้ไปบวชลูก
ได้ไปบวช
เออใส่ไปเลย
ไปเลยเนาะ
แม่เป็นเจ้า
เน่นบอกว่าเวลาตำคือตำก็ครกเอวอะ
สวัสดีครับลุงพูน channel ชอบกินชอบแอ่วแถวๆเนี้ยครับ ตอนนี้เมนูเด็ดแห่งเมนูหนึ่งครับ เดี๋ยวไปห้องไอ้เจลูกก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเมนูเด็ดเขาก่อนนี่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  ลู่ครับผม เดี๋ยวผมจะจวนไอ้เจกินลู่ครับนี่นี่นี่ลู่ปะตัน กับตำมะม่วง มีให้เลือกสองสองอย่างครับ รู้สึกว่าไอ้เจจะมึนๆวินๆเนาะ เดี๋ยวไปทักทายไอ้เจก่อนครับ ไอ้เจ ลูกอะรออย่าง
อืม
ลูกละกะ มีเมนูเด็ด
โอ้ มันหายแล้วกันเนี่ยโอ้ เอา
ผม
ธรรมดาเนาะ
ผมมีลูกให้กินนะเจ๊เอาก่อน
ฮะไปซื้อมาไม่ได้
ผม ตะกี้เนี่ยผมมีลูกให้เอาว่ะ
เอากินอยู่
หีบสักขวดบ่มันจะได้จืดได้สว่างเนาะ
อืม มีข้าวแนมเตรียมดองป่ะ
มีอยู่ครับ
มีอยู่อะ
เบลอเต็มตู้เย็นนั่น
โอ้
ก็ว่าจะเอาน้ำมาตื่นดองก็ได้อะ
ไหววะ มันจ้าไอ้น้ำเตรียมดองใช้ลูกนะกะ
อ๋อจะใช้ลูกเนาะ
เออแอ้มากหน่อย
มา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 ลุกมาลุกมาลุกมาพอนี้
เตรียมมาไม่ง้นมาตอมป่ะ
เตรียมละ ท่อ วงวงว่างๆอ่ะ
เจ้ากินแหนงเล่นกินหน่อยเว้ย
<laughs> ผมบอกแล้ว
แต่มันนี่กับชาวสงวนดุเขาเว้ย
ตอนนั้นน่ะนี่ผมเตรียมลูกไว้เรียบร้อยแล้วครับพริก
อันไหนลูก
พริกก็มีอย่างก็มีครับ
มีไหนลูก
ก็เนี่ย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 
ประเด็นลูกประตานไงประเด็นเนี่ย
ก็ลูกนะกะแกแค่ช่วงก่อนเนี่ยกะ
ฮะ
หันนอนตั้งเมื่อเจ็ดโมงยังไม่ลุกเลยนะ
โอ้มะม่วงอันนี้ซื้อที่ไหนไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้กันโอ้ไปซีเอาหลังบ้านครับผม
เอออุเตนะ
แต่แต่นะครับ
โอ้มะม่วงมันลำพูนนี่อินเตอร์นะ
ครับผม
มีชื่อตัวเอง
<laughs> มีชื่อด้วยครับ
โอ้จริงเนี่ยมะม่วงคนนี้ชื่อเกียว
<laughs>
โอ้
เปิดหูหมดอ่ะ
โอ้หนักว่าอันนี้ชื่อยัง
มัน <laughs> อันนั้นมันมีครับมีอันเดียวนะ
อืม โอ้มะม่วงบ้านลุงพูนนี่มีชื่อเนอะอันนี้
ชื่อชื่อแก้วเนาะ
เอออันนี้ชื่อไอ้เกี้ยว
ไอ้แก้วหมอหมองไอ้แก้วเนาะ
โอ้
แล้วครับเดี๋ยวผมจะตำมะม่วงกับลูกบะตันให้เจ๊ได้กินครับผม
ไปตำมะม่วงปะ โอ้ลูกจะไปจุกันแบบช้ำนะลูก
<laughs> ก็ไอ้เจ๊ชอบกินลูกกินลาบผมก็จัดทุกเลยเนี่ยแต่ว่าก็แค่อยากกินซะ
อืมก็แซ่บปะแตงแต่ว่าแล้ว แซ่บปะแตงได้รอบแล้วเนอะ
โอ้มีอยู่นะเอาก่อน
หืม
ปะแตงซ่าเอามีอยู่นะเอาก่อน
เอาไว้ข้างก่อนเนาะเอาเอาไว้ข้างก่อนนะ
<laughs> เอาไว้อันก่อนไง
เอาใส่แฮะ
เอ๊ะได้ยินเสียงตีนซับแซบซับแซบเนี่ยสวัสดีก่อนครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ได้กินปลาหา
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้กินส้มมาจวนกันแล้วนี่
วันนี้ อ๋อ วันนี้เรามีเมนูเด็ดครับผมเด็ดลูกต้นมาเรียบร้อยครับวันนี้เราจะตำมะม่วงนี่ใส่ปลาแห้งนะครับ
อีกอะไอ้จี
อันนี้ปลาแห้งปลาอย่างอ๋อ
หืม ฮะ
เนาะ ปลาอย่างวะปลากด
อีแม่อีแม่แกงปลาหลิมนี่ถุงเท่าไหร่
ปลาลินกะ
ปลา
อืมหัวมัน
แล้วอันนี้อันนี้ปลาอย่าง
ปรากฏ
ปรากฏ
ปรากฏว่า
เป็นปลาแห้ง
<laughs>
โอ้ตำเลยใช่ฮะ
ฮะจะ
มาถึงกับตำแล้วกันก็ไม่มีใครเป็นตากล้องอ่ะเฮ้ยยังไงอ่ะ
อืม
อันนี้ปองเหอะ
อ๋อปอกปอกม่วงกัน
อืมก็
เดี๋ยวเขาจะปอกมะม่วงแล้วก็
แง้งก่อนเนอะวันนี้จะกินลูดแต่ว่ากินแซ่นะแง้งก่อนเนอะ
<laughs>
มาตัน
ฮะ
เอารสดีอะลองวนเอารสดีมาเหรอ
อืม
เอาก่อน
กะปินะสุดยอดแล้วที่เจ๊กุ้ยฮะนะ
เออกะปิมัน กะปิมันเหม็นฮะ
เหม็นได้วะ
ฮาลูกก็คุยเอาคุยเอาเนี่ย
โอกะ
หืม
หมอโอ๊กต้องบอกโอจริงดาวอ่ะไอ้เจ๊
นี่วะ
อืม
เออนั่นมันบักแตงโม
ประเด็นนี้สู่เขาจะเพิ่งกูปิ๊กบ้านแล้วกันในวันนี้เนี่ย
แต่บอก
<laughs> กะว่าเฮ้ยเจสว่างแล้วก็ต่อแล้วนั่นเนี่ย
ฮะ
กะว่าเฮ้ยสว่างแล้วก็จะเฮ้ยต่อแล้วนั่นเนี่ย
จะไปอู้อย่าอ่านมันออกคลิปอยู่
<laughs> ไม่ใช่ทำคลิปกันต่อแหมคลิปนึงเนี่ยประมาณนั้น
เดี๋ยวเบิ้ล
อันแบบ อันไอ้เข้าใจไหมไอ้อยากกินส้วมอ่ะ
ครับ
ประเด็นนี้เขาจะแซมเล่าทับกันนะ
<laughs>
ฮะ
เอา
เดี๋ยวเบิ้ลจะว่าเฮ้ยมันใช่หมอจริงดาวหมอโอสันอะไรอย่างเงี้ยหมอกาดสันทราย
ไม่วางครับผม กัดสันทรายหางดงครับ
ผมมองไอ้จะ
จะเอาแบบว่าประมาณว่าไอ้เจเข้าเกียร์ก้ำก็ <laughs> เข้าเกียร์ก้ำก็ <laughs> ถึงฝางนี่ผอมพอดีไอ้เจ
ม่วงไอ้ม่วงจะตามขี้เกียจเรียนเนี่ย
มะม่วงตำ มะฮูแล้วแต่เจถ้าเจชอบ
ผมอะ
แต่มันมดกันได้ค่ะ
เออลืมไปใส่แฮอยู่เนาะ อืมเข้าอันนี้เจ้าแม่ทำตำส้มเลยเนี่ย
เจ้าแม่ตำส้มครับ
อืม
กินได้มั้ย
ต้องไปกินไปกินส้มตำน้องอ้อยบดโถ
โอ้
ลำครับ
ต้องใส่หวยเทนะ เทนะไอ้เจ๊
ไอ้ยอมภาพวันนั้นไอ้ไปไอ้ไปกินตำหอยแม่น้องอ้อย
อืม
โอ้น้องอ้อยตำส้มได้หนัวขนาดอันนี้อันนี้
คือรสชาติแบบต้องตำ
แน่ใจว่าตำหอยที่น้องอ้อยอย่างเดียวไปตำหอยทั้งอื่นก่อน
อืม โอ้ยเนาะ
<laughs>
มันมีหันยังท่านควรได้ยินกอ <laughs> เอ๊ะ
นี่วันนี้คนเมียงกินข้าวค่ะ
ครับคนเมียงกินข้าว
กินหอมแดงเอาแหมหอมแดง
ถึง
ชอบเอาหอยเจ๊สักตองบ่
เมียงค่ะ
อืมอืม จะครับคุณเปี้ย
ครับ
อดได้ครับ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากินตะกันเข้าไปเบี้ย
อันเดี๋ยวก่อนคุณเปี้ยจะได้ประเด็นเนี่ยติ้วเข้ามาอ่ะกินก็เข้าอ่ะ เอ๊ะ มันบัดใจลมมาแก
ก็ผมเปิ้นจวนกินข้าวอย่างไอ้จวนกินกับอย่างมากินข้าวอย่างเปิ้นก็ข้าวคือก็ถูกแล้วรู้ เข้าใจกะ
เอ๊ะมันบัดใจ
ฮะ
ไม่เห็นอย่างไม่เห็นอย่าง
งั้นอย่างกะ
นี่มันอย่างนึงกะ
ไม่ได้นึกว่าเขาตีนดีแต่ไหนใหญ่หัวไม่ได้นะเครื่องรับเครื่องตื่นนะไม่ได้นะ
วันนี้เราจะตำกันแบบเมืองเมืองเนาะ เมืองไหนมั้ง <laughs> เมืองฝางปะนะ
เมืองป้าวอ่ะเมืองป้าวเมืองฝาง
เมืองฟ้าเมืองฝาง
สไลด์อยู่
สลายโจ
อันนั้นเมืองอย่างนั้นนะ
ชอบ ตำเมืองนี่ไปจะใส่พริกขั่วหน่อยเจ๊เนาะ
หืม
จะใส่พริกขั่วหรือว่าพริกจี
อืมอืม
ใส่พริก
ใส่ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเนาะ อ้าว
แม่เป็นเจ้า
เขาตำรวมกันบอเอาทุกอย่างมารวมรวมกันหมดบอ
โถ่เจ็ดเก้า
<laughs>
อัน กระเดียวเนอะเดี๋ยวเนอะบัจเจ้บักินไอ้ขอเตรียมไปพอแย่เก็บต้องเสียได้หมดครับ
มีอย่างยัดใส่เงยจริงใช่ไหม
มาอันนี้ก็เป็นอย่างก็เป็นห้องอ่ะ
อืมเจ๊
ไม่ยุติธรรมเลย
เป็นการย่างแบบใหม่ครับ
อืมเจ๊
ฮะ
มาโอ้อะ
อ๋อจวนแก
เออกินเลย
ฮะ
อ้าวได้ละ
อันนี้มาโอนี่มันต้องกินอีกเอาออกทีละกีบแล้วก็กิน
ตามกัน พ่อแม่พี่น้อง ฮ่าท่าม
อืม ต้นเดียวกัน
โอ้ยมาได้แล้ว
เรียก
อันพริกที่ขวดออกนะเอาไว้ฮะนะอ๋อพริกที่ตีโคกนะ
<laughs>
ไอ้เจมากินเผ็ดกะ
ฮะ
กินได้อยู่ไหมวะ
มันกินเผ็ดกะ
อันกินเพชรนะกินอยู่ ถ้าเป็นน้องแล้วนะโอ้ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ
<laughs>
น้องแต่คืนน่ะลุงพูนน้องแต่คืนน่ะ
น้องไหน
น้องที่ชงเบียร์ให้ลุงพูนแต่คืนน่ะโอ้จะกันลืมไป
บ่มี บ่มีบ่มี
ต้องดูคลิปนะ
คลิปบ่มี
ใครบ่มี
ไอ้ขายบะแป้งแส หน้ารถไอ้มีกล้องหน้ารถอยู่
ไม่ว่า
มันหัวมดไปไหนจนไหน
<laughs> ตายละตายละ <laughs> ไปซื้อจีนแต่แต่นั่นเนาะ
แต่
จีนแต่
อันอย่างปิกมาประมาณสี่ห้าทุ่มมา
ผมกลัวเปิ้นจะเอาแจ๊ะจีนออกมาได้โอ้โหหมื่น
อ๋อเอาง่ายๆไอ้บักขึ้นอย่างนักเนาะ
ครับ
สองคนได้กับประมูลมาแล้วกันฝ่ายเฮ้ยไอ้นักไอ้กับยำเมียเมื่อคนนั้นประเดี๋ยว
นั่นนะ
ไอ้ฮักน้องทุกคนเสมอกันนะ
อันนี้เล่นเรียกค่าไถ่กันเลยรู้นี่
ไอเจไอเจต้องฟังอ่ะ
เออ
เอ ที เอ็ม มันอยู่ที่ขาย
โอ้ ได้กันจะได้แบบนี้
เป็นไรแล้วครับเป็นไรแล้ว เป็นไรแล้วตำม่วงครับตำม่วงใส่อย่างเข้าไปพ่องเนี่ย
อ่ะ พิมพ์พิมพ์ราคามา อันบอกอู้ก็ได้พิมพ์มา
<laughs> ตอนนี้ต่ำต่ำอย่างเข้าไปแล้วเนี่ยเล่นนักไปแล้วครับอันนี้
ป๋านะกะลุงพุน
ต่ำ มาเลี้ยวเด้อ ต่ำเมื่อเจ้าอ่ะเดี๋ยวก็ใส่ฮะต่ำแปลครับเดี๋ยวผมเตรียมครัวกัน
ยัง
หมดแล้วหอมขาวใส่ไปแล้วครับกระเทียมใส่ไปแล้วพริกแห้งใส่ไปแล้ว
มันมาคืน
มันมาขึ้นจะได้อ่ะ
มันมาคืนนี่
ขอให้เจนี่หนังเหงาปอกหอมนะเดี๋ยวให้แล้วเนอะปอกหอมแดงนี่นะ
แซ่บซื้อขนาดนั้นประเด็นนะ
กะปิสะกะปิ
น้ำตา
กะปิอยู่ข้างหน้านี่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 ใส่เข้าไปเลย
น้ำตาทุกตัวประเด็นอ่ะ พอละกันเนาะ
น้ำตาตกลงจากบก <laughs> เพลงอย่างมู
แล้วใส่อย่างแฮมเอาลุงพูนป้ามา
ใส่ใส่อย่างแฮมก็ใส่ น้ำห้าหน่อยกะอ๋อ
น้ำหาเลยอ่ะ
อืม
น้ำอ้อยกันกันลุงพูน
ใส่น้ำอ้อยก็ได้เอา
ตั้มใส่น้ำอ้อยเดี๋ยวน้ำหากระเด็นใส่ตา
ผมว่าเลยปัดตรงกัน
ก็ได้
พอละกะพอละกะเอิร์ดได้อยู่
<laughs> ทัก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 
เออทีละแก่นไง
เอามีดทัก ตำมาเลยครับ โอ้
นั่น
<laughs>
เอาเข้าไป
ถ้าโคกแตกจะเป็นเรื่อง
ได้ไปบวชเด้อ
อืม
อืมพูดฟังเสียงดังด้วย
ครับ
ลากเอาอย่างไปตูบคนคนคนนี่นะ
ครับ
คนนี่นะแล้วก็บอกอันใส่ฮะมาตำพี่ไอ้คำพี่
ครับ
ถ้ามันใส่โพ่นได้ไปบวชลูก
เออได้ไปบวช <laughs> มันอยู่ยาวเลยเนาะ
อืม เขาโหกันมาก่อนโหกันมาก่อน
โหกันโหกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยววัน
เจ็ดเจ็ดสมมติว่าบวชเจ็ดวันกับเจ็ดวันนะของเฮาเลย
เดี๋ยว
เสียงดังเสียงดัง เจ็ดวันนะของเฮาเลยนะ
เจ็ดวันเนี่ยของเราเลยเนาะ
เปิงอะมันเขียวต่ำนี่ติ้วนี่
ครั้งนี่ก็คือโอเคเลยเรียบร้อยอ่ะอืม
เรียบร้อยครับผมต้องไปบวช
เป็นโคกอะไรอย่างวะเนี่ยลุงพุน
คกดิน
โคกดินไง
เขาลองพอบ่พุ้นก้มหัวไหม
เขาลองพอบอก
ก้มหัวมา
เอาเตอร์ครับให้เอานะปล่อยให้มันอยู่เป็นแกนนะดีละ
เอาแล้วเนอะ
ครับ
เป็นโคกเป็นคาบล่าไข่โคมอ่ะน้ำอ้อยก็จ้างมัน
อ่า จากนั้นก็ตาม
อีหย่อนกันลุงบุญ
เขย่าแล้วเขย่าแล้ว
เขย่าแล้วเหรอ
ขยืมขยืมก้อนเดาเขย่าก้อนดื่มเขย่าแล้ว
เขย่าแล้วเหรอไอ้อ่ะอ่ะอ่ะไอ้เจเอาแก้วมา
ว่าแล้วกูซ้อนน้ำกิน
อดเออโจโลครับอ้าวไปกับตามด้วยนี่ช็อกโกแลต <laughs> ช็อกโกแลตนัว
ปอกอยเจ
หืม
ปอกอยเจปอกอปอกอปอกอ
อืมเลือกเอาเนอะ
<laughs>
เจ้าร้านนู้นนะก็เลือกเอาเนอะอืมเจ้าไม่ได้ก็เลือกเอาคนเดียว
เพื่อนก็กินกันครับ
ร้านด้วยอ่ะ
เอาเพแล้วเนอะประเด็นนี้เอาเพแล้วเนอะเอาเพแล้วนายอ่ะทางอยู่มันจะไปห้องซ้ายกับห้องขวานั่นน่ะ
โอ้ มันลำได้นะใส่นักลำได้นะใส่ห้าถ้าใส่มดกอกนี่นะใส่ห้ากินสิบแก่นก็ยังหมดอ่ะเหรอ
อันคุณไอ้ติดธุระด่วนนะอย่าไปติดธุระด่วนนะประเด็น
อ้าวใส่อย่างแง้มอ่านอันนี้ซอยใส่เอาเออ
อ่ะเรียบร้อย ซอยใส่เอามา
ที่จริงมันต่ำเอาเนี่ย
อันเดี๋ยวก็
ลุงพูน เนี่ย
เราก็ตามนั่นนะ
เออน่ะซอยคมใหญ่ๆหน่อย
ซอยโขบใหญ่ๆเป็นโขบเป็นขาบเลย
เออฮะ
ซอยโขบใหญ่ๆว่ะ
อันคนขาวนี่กินลำนะเออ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 
นั่นแหละ โคดำยาการหมอนครับ
เออเนี่ยกันดี
แล้วคนสวกร้องต้องสีผิวอะยัง
ฮะ
สีสีช็อกโกแลตแน่เนาะ คนสวกนะ
เอากึ่งกลางเนาะ
เครื่องกลางอันนี้อูอย่างกันเนี่ยตำมะม่วงครับผม
ตอนก็ตำมะม่วงมะม่วงไม่ปุ่นอยู่
ไปไกลแล้ว ก่อนนั่นน่ะ
อืม
พอแล้วเนาะ
บอกละกะ
มันไปยะนี่เอาไปกลับเหรอ
พูดแล้วเนาะ
เดี๋ยวมารู้เนี่ยเอา
ฮะ อืมขอแย้งกันเนอะก็รู้เนี่ยกี้จูกูตื่นแล้วครับ
ไอ้เจ๊ฝั่งพระราชพระเลศลูกครับดูดังโจ๊ะโจ๊ะเนี่ย
ไอเรนบอกว่าเวลาต่ำคือต่ำก็โคกเอวอะ เอเอ
เออแล้วเอาปากวนมาเลยนะ
เราปากกดเอาเอ๊ะ
เออ
ได้ยินเหรอได้ยินล่ะ
เอออ่ะแต่ชัดเจนเกินไงต้องถูอ่ะถูขาดครับ
เล่นกันไปแล้วนะฮะ
น่ะมันเมาก็เล่นนั่นน่ะ
พ่อครูเฮาเนี่ยสะดุ้งตื่นเลยครับกำลังนอนในเดียวเขาจำฟิวจำแฟ้วเลยนะ
คลิปใดคลิปใดกับพ่อครูจ๋าพี่ผิวว่าเมาอะ
อืมนี่ไม่ได้นินทานะ
บ่ได้นินทาครับ
นอกขวดซึ่งแน่
ก็เดี๋ยวไปเจียงไฮ้นี่ถ้าอย่าโดนนักครับผม
ฮะ
ไปเจียงไฮ้นี่สีถ้าอย่าโดนนัก
เอาเด้อ
ตะกี้ใส่เข้าไปแล้วไปเจอกับไปเฮ
ลุงพูนจะ ลุงพูนจะไปออนทัวร์จะไฮวันได้ก่อ
ก็ว่านะครับ
ไปหยัง
ไปเก็บส้ม
อัน
<laughs> เก็บส้มด้วยไปได้ละ
ช่างป่วนส่งหูปีน้องกันมางามก่อน
ไหน
ที่ส่งไปหัวงามก่อน
นั่นน่ะผมจะออกบ้าน
เอาชิมเนอะ
ผมจะออกบ้านได้กับไอ้เจเนี่ยเออ
จางยังใส่ จางยังใส่ค่ะ
อย่างนั้นเจ
อย่างแบงค์ปอนไหมกับแบงค์แซวเนี่ย
อืม ในของอันนี้ตำม่วงแบบ
ได้แล้วแต่เจลองชิมมั้ย
อืมเป็นยังไอ้กิน
สำหรับน้องได้ละ
ไอ้กินได้ไอ้กินได้
ได้หมดเนาะ
อืมอ่ะตักมา เนี่ยใส่ถ้วยอัน
ปุ่นใส่ถาดปุ๊กอะ
เออ
ใส่ถาดหน่อย
ใส่ถาดปุ๊บเลยเดี๋ยวดู
อ๋อจ้ะ
ได้กะ
ดูดูดู
อ๋อนึกว่าใส่ถ้วยพี่
จูมันมีเพศลูก หันปะ
แม่เป็นไงแม่กินตัวก่อ
เดี๋ยวแม่มาครับ
แม่ กินตัวก่อเป็นได้อ่ะ
เปียหาเชฟ จะอม
ฮะ
เอาละกันเถอะ
แม่เกา
อืม
เอาละกันเถอะ
<laughs>
ที่จริงเนาะโอ้ใส่ไข่ทอดนะ
ครับ
ล้ำแต่ไหนเนี่ย
ครับ
หน้านี่แปลงเนอะนี่ค่ะมัดสิบบาทนะ
ฮะ
หน้านี่แปลงเนอะ
โอ้แม่กูจะรวยกันเนี่ย
โอ้หน้าเล้งนี่ถ้าไข่ปลูกได้นะนี่ปลูกเลยค่ะ
ไปว่า สวนอาญาเป็นทาบ
นี่หดน้ำเลยน้ำมีอะไรหดเข้าไปค่ะ
โอ้
มันจะโหดอย่าได้ขยายขั้นเมืองน้ำเมืองไหลห้องห้องกับไปโหดไม่บ้า
ออกออกออกยอดก่อน
ออกอะ
โอ้
ใบมันบ่ค่อยหล่นถ้ามันอยู่ใกล้น้ำอ่ะ
รวยแน่ไอ้เจ๊ปีนี้รวยแน่
สแลแฮม สแลออกเบอร์เนี่ยจวนลุงพูนเนี่ยว่าไปบ้านไอ้สักวันหมดไปเก็บสแล แล้วก็ขึ้นคนเดียวลอกคนเดียว
อืม
ลุงวุ้นไปตัวได้ก่อนเนี่ย
มีห้านประมาณสักสิบต้นในสแล
ไปได้กะได้กะ
สเลอะสเลไว้หั่นก่อนนะชอบกินอันเนี้ยอันนี้กับอันเนี้ย
อืม อืม
แม่กินข้าวเด้อเอาลุงวุ้นเนี่ยได
อ่ะตักใส่ถาดเลยครับตักใส่ถาดเลย มาถึงเวลาแล้วครับตำมะม่วงของเราก็เรียบร้อยแล้วครับดู
ไอ้เจ๊
อืม
ผิดกฎกติกามาบ้านลุงพลต้องกำใหญ่ๆว่ะ
ครับกำใหญ่ๆครับอ่ะนั่งเลยเปี้ยนั่งเลยครับนั่งเลย
กำน้อยลำไป กำน้อยลำไปไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ต้องกำย่อยๆเลย
ไอ้ว่ามันจาง
จางยังค่ะ
จางจอน
จางจอน
อย่างจ้อนไง
จางจอน
ว่าก็
อันนี้อันนี้มันต้องเจ๊จอนไอ้เจ๊
อืม
อีเลย
ไม่ใช่จ้อน
เอ้ย
อุ้ยเปียไปปุ๊ละ
อืม
บอกว่าจ้อนอุ้ยเปียไปปุ๊ละ
เหมือนเขาจะขาดอะไรอย่างไปสักอย่างก่อน
ขาดจัง
อืมได้ว่ะ
ไปขาดอย่างก็
มันกินน้ำส้มมาเดียวเหมือนมันมันขัดกู้เคยอย่างสักอย่างก่อน
อ๋อ
ควายจี
น้ำอ้อย
อืม
กินควายจี
ช่วย ช่วย
เอาอย่างดี
ช่วยอย่ามากลับมาเกยมันเท่าไหร่วะในตู้เย็นเหลืออย่างพ่อก่อน
ลุงพลมันมีกินอ่ะมีอย่างในตู้เย็นเอามา
อ๋อ ปะเลอะ ปะเลอะจะเอาอย่าง
ไปเปลี่ยนอย่างได้ไหมเท่าอย่างปะ
ครับ
ปะ
นำมากินแล้วกู้เขยมันสักหน่อย
ได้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 
มันมีมันมีจีนกินข้าวไม่อิ่มไหมวะ
โอเคครับได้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  ไก่ย่างลุยไฟ
อืมเนี่ยเขาจะลุยละ
อ๋อ
ไหน
นะมาจีนบ่อยแล้วดู
<laughs> เอามีดมาครับพวกเนี้ย
ตอนนี้ไข่อู้กันหูนี่ใส่ละสักกระบอกไว้วะ
สร้างคำหมอ
อันเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเขาก็จะซอกเขียงมาซอยเนาะ
ครับ กินเนี่ยกะ
กินเสียงเนอะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ไปลืมแกออกมั้งเหรอ
นะครับ ฮะ
มันมีพลาสติกด้วยเนี่ย
ผมว่าอย่าโจ่งใส่แล้วเนี่ยมีพลาสติกด้วยกัน
นี่ก่ะ
มีรู้ มี
อ้าวหูเรามาโดนจูอ่ะ <laughs> ยังบอกว่าคิงเนี่ยนะ
โอ้เป็นลายครับ
โอเค
หืม
ไปแม่โคมา ปอท่อ AFM หานมันใหญ่ขนาดเลยเนอะ หานนะ รู้จักก็หาน <laughs> บูดเบิ้ล
บูดเปิด
อ๋อบูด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 
<laughs> บูด ใหญ่ขนาด แม่โคแม่ลิม
อ๋อ
อ๋อ
ไปเอาได้นะคะ
เอาได้นะครับ
ถ้าถ้าไอเจมาได้มาตอบมาตอบคอมเมนต์ก็ไปเอาฮันเลย
ถ้าถ้าปะผมในแมคโครก็ฮ้องไปเลยครับ
<laughs> ห้องอย่าง
คุณเอาอันนี้เนยว่ะเดี๋ยวผมไปเบิกเตี้ยเจเหอะ
ห้องไปห้องพิษนะคะไม่ใช่ว่าฮือไม่ยิงมาห้องนะเดี๋ยวเรา
คือไม่ยิงมาฮ้องนี่ล้ำรถสิบล้อผมก็นึกอย่าใจครับ
เห็นเหรอ
ออกสื่อเนอะ
ว่าเล่นไปแล้วครับ ว่าเล่นไปแล้วครับผม
แม่ยิงก็คือผู้หญิงเนาะแม่ยิงเนี่ย
แม่ยิง แม่ยิงแม่ยางแม่ยางไก่กิ้วว่ะ ว่าไปเลยแล้วครับ
อ้าว แปลกไปเขาถ่ายขนาดแรกโกนทัน
ตอนนั้นนะ วันนี้ใดมันอ่ะ
เอานี่กะ
บัตตันแล้วครับเนี่ยใดมันอ่ะ
อ่ะบัตตัน
<laughs> อันนี้อันนี้นี่ตันละ
อ่ะ เออจากพี่ตัน
โอ้โห
ไฟไหม้ไฟไหม้
รู้มาอย่างนี้เจ๊
สุกแล้วกะ
ยางสักกำกะ
จะกำกะ
ถ้าเข้าซุปเวอร์มันน่าจะแหกมีดแหก
วางมันนี่เลยไหม
รู้จักไหมครับมีดแหก
ปาด ปาดกับบัดใจหน่อย
<laughs>
แหวกเออแหวกแหวกแหวก
เฉือนเฉือนเฉือน
อืม
แหวกไม่อีลูก
ถ้าปักกิ่งใจมีดในมือครับ
<laughs>
เก่งใจมีดได้เด้อ
ได้ละกะเริ่มเข้มแล้วครับ โอ้โห
โอ้โหอารมณ์เหลือ
ไส้กรอกลุยไฟกับลูกหัวควันนะบึกบึกบึกกันอ่ะ
ช่วยชาติไงเจ๊
ฮะ
เกษตรเปิ้นเปิ้นขายของมาออกของเขาก็กินนี่ดีอ่ะ
ปิดแก๊สเลยกะ
อืม
เขาถ่ายอยู่เฮ้ย
หอมมั้
หอมครับ
อ่ะ
ถ่าไหนหมดเด้อ
เดี๋ยวไฟใหม่ละ
พอกะเนาะกลับเลยเจ๊เอา เอาเอามือกลับไหม
อืม
พอก่อนเนาะ ขอจิ้มสักคำเถอะ อันที่ว่าลุยไฟลุยไฟเนี่ย ควันบึกบึก ไอ้เนี่ยไก่ย่างลุยไฟเนาะ
ใส่ปากตอนนี้เลยค่ะ
อืม อ่ะไอ้หมาไอ้มือนะ
เอาเด้อ
ไอ้หมาไอ้มือนะ อืม
อืม เขาหายไปเหรอ
อืม
เหมาะเหมาะเหมาะ
อ่ะ
ไก่ย่างลุยไฟกะ
อืมอืมอันนี้อันนี้อันนี้ลำ
มาใหม่ไหมก่อนเจ๊
ลำให้เจ๊ลำ
อืม
ลูกลำมั้งลูกลำมั้ง
อืม
อืม อ่า
แต่ถ้าถ้าเข้าสุกเวมหน่อยเนาะ
ครับ
ปาด มันเป็นของอะไรมันจะเออ
อ๋อ
เฉือน
อืมสวน
วันนี้ลำครับ เหมือน
ลำลำ
ละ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 
คุณ
เหมือนกับตำม่วงเขาถาม
เขาเขาใส่กระทะใหม่บ่แล้วเขาเปะฮ้อนหน่อยอะค่ะแล้วเขาก็โยกในใส่แค่อะ
อืม อืมเขาถาม
แอมผ้ามาเฮ้ยอะ
มันได้ยิน
เนาะ
เออเก่งใจก็อะเก่งใจกับกีเล่อะ
มันได้ยินสักหน่อยอ่ะ
อืม
ของกินแต่ละอย่างนะวันนั้นผมมีพาของเราจะมาอยู่เนี่ย
ก่อนเนาะจะจัดซ่าให้เจ๊เจ๊ก็มาเอาอ่ะจะจัดลูกให้ก็มาเอาอ่ะ
อืม ไปเยี่ยมซ้ำหน่อยนี่จะแมงบง
เอาลาบให้เจ๊ให้กินลาบก่อน ลาบ
เอาเคลียร์
ลาบแต่ๆนะครับ
บอกกันบอก
<laughs> ลาบฮะแต่เจ้าโดนไปแล้วรู้ ผมก็หาหน่อยเจ๊
อืม
อันนี้ผมได้อวยนะอันนี้ลำได้ผมว่าอันเนี้ย
อร่อยอ่ะ
ชอบ
วันนั้นไปกินน้ำส้มแม่น้องอ้อยน้องอ้อยบอกเขาทอดทั้งสามอันพ่อน้อยเจ็บ
ครับ
หูครีมกับหมดดึงละ
หมดถุงไหมก่อน
อืม
เขายังมือไฟเขาหา
เขาได้เหรอ
เอามันตั้งสิบแพ็คเลยเจ๊เนอะ
มันมัน ฮะ
เอามันตั้งสิบแพ็คเลยนะ
คุณได้ครับนั่งดูอยู่ก็ครับ
<laughs>
ซื้อผักมันอันซื้อแพ็คมาหน่อยเอามาให้เช่า
อืมตู้เย็นปอใส่ก่อ
บอกอะ
อืม
บอกอะ
ได้ยินอ้วยเปรี้ยวบอกก่อ
เป็น ครับมันเป็นยังครับเดี๋ยวผมไปดาวอันตู้เย็นทำไมครับ ต่อไปผมจะมาเอาตู้เย็นนะครับผมจะเอาตู้แจ่ <laughs> ครับ
เอาอย่างบ้านลุงเด่นเนาะตู้แจกคำสองแกนนะ
ตู้แจ่คำสองแกนครับ
กินน้ำอ้อยอ่ะเจเพชรอ่ะ
ของหวานครับ
ของหวาน
เดี๋ยวก่อน ปิดแล้วเนอะ
เอานี่บอก
ใส่พริกเนาะ
ฝูงบินต่ำยังไม่อีแต่ว่านี่
เออ ยืดตึงก่อนเปีย
ตึงกะ
นี่น้องเปียเอา
เอาตึงอยู่
เอาเติมอยู่เนาะ
แล้วเจตักพริกก้าว
ฮะฮะ
ตักตัวนี้พริกหน่อย
ก็ว่านะอย่าหลอดไปตาตั้งนานนะไปนะ กูว่ากินตอนแรกๆว่าเพชรได้เหลือนะ
ตักพริกตีอ่ะ
อืม
ดูให้เจเนาะ
อืม
ใส่ไปแห้งนี่ก็ลำอยู่เนาะ อันนี้คือตำเป็นแบบตำเมืองเมืองแต่แต่นั่นน่ะ
อะไรก็ ลาบแซ่ก็ต่ำส้มนี่นะ ถ้ามันเพชรมันล้ำนะ
อืม
เท้าความไปของมาละอ่อน จะละอ่อนนะนะ อย่างตำส้มกันกินที่บ้านเนี้ย
ครับ
สมัยก่อนนะบ้านเพื่อนคนนั้นซื้อกุ้งมาถุงสองบาทคนนี้ซื้อ
อืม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 ไม่ละ
แม่ก็ตำเพชรด้วยนะ ไผ่ลูกกินนะก่อนนั้นบวยซอด ไอ้หมูนี่มากินมันไม่รู้ซอดนะบวยมาแฟนนะมันต้องโลดลงของเมืองมัน มีมันใส่แบบ แต่เราอ่อนตะกอนเล่นกันยี่นะคือเขาเล่นกันอะ
เล่นกันนะครับ
อืม
เหมือนที่อาเจว่าตะกี้ ก็จะหอมกัน
เออ
ไอ้พูนซื้อกุ้งไอ้เจซื้อปู
เออ เออแม่น
น้องเป็นพริกไอ้เปี้ยเป็นน้ำตาล
เนี่ยจะหอมกันอันเราไปตามกินด้วยกัน
มันยังนะ ไม่แล้ว
แล้วพอก๋วยเตี๋ยวอะเขาเอาที่สวนได้เลย
อืม
แล้วก็ เอาไปกินกัน
ทำมีที่สวนแล้วอ่ะ
ฮะ
ลักเอาข้างสวนนะ
เสียงดังอะ <laughs> มันม่วนแล้วก็ไอ้ไอ้ตัวใหญ่เนาะสูงใหญ่ไอ้บอสอนเขารู้แต่ก่อนน้ำบวยบ้านบักเกาไว้นะไปจะเอาเน็บใจแคเนาะแม่เนาะ
ไม่แล้วไม่แล้ว
เน็บใจแคเน็บหลังคาไว้หมายอ้างกับเอาแขวนนี่นะ
เมืองเมืองแต่เมืองว่าใจคา
หัวโปรสูงเนาะ
<laughs> รู้จักเหรอครับ
ฮะ
ใจคาเนี่ย
อืม
อืม เพิงบ้านเนาะเพิงหลังคา
<laughs>
เพิงหลังคาครับชายคา
ชายคาเนาะ
ตัวสูง สูงแม่เนาะ
ครับ
<laughs> กินก่อนบุซ่อน อันเขาจะด่า ง่วงยังไง ไอ้ตัวสูงยืด <laughs> แล้วเขาแม่เขาตามเนาะเขาซ้อหันบัวแล้วเขามาด่าเขาด่าเขาเรื่องอะไรอย่างไปเลยนะเฮียแล้วมันบัดได้ซ้อนเนี่ย มันจะมามีมันยังมีฮันเนี่ยมันเผ็ดกับเผ็ดเลย อ่ะห้าร้อยอยู่ห้าร้อย เนี่ย อ๋ออยู่มาได้แล้วบอยโดดลงแล้วเหมืองเลย
ลงแล้วเหมืองวะเนาะ
อืม มันก็ม่วงแบบอย่างนะแต่ว่าเราออมเดือนเนี่ยก็ ว่าจะทำประเดี๋ยวบอกเขามีปะละ เปียวบ้านเพื่อนของฝูงก็จะเป็นแอลอย่างอื่นแทนเนาะ
ครับ ไม่ค่อยมีแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะ
แต่ก่อนแล้วเนาะอยู่บ้านม่วน
เฮ้ยแต่ก่อนเนี่ยมันมีมันมีน้ำบอยอันเป้าลง
เออแม่นน้ำบวยเปล่า
คนเอาอันอันเน็บสำคัญไว้แล้วมันหอมมันอย่างไฟมันหอมอย่าง
เออแม่น
น่ะกินต้อยอู้ต้อยกินต้อยหมดแต่เลย
อืม
แล้วนะครับเดี๋ยวนี้
อืม
ปิกได้แล้วเนาะ
มันจะปิกมาได้กับย้อนมันเผ็ดด้วย
<laughs> มันเผ็ดกว่าน้ำเย็นๆอย่างมากมันสักเดียวอ่ะ
อืมของไว้ในห้องสี่ห้าตัวก่อน <laughs> อืมของไว้ในห้องมีในคอกฮะคอกสีน้ำเงินฮะ
เอ็งก็ล่มก็ล่มนั่นแหละ
หลานไปเปิดร้านน้ำแข็งเมื่อกี้ปุ๊บเย็นได้ตี้เด้อ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ค้างใส่คงคง <laughs> แข็ง
อย่างค้าง
นะ
แต่ว่าต้องวุ่นบุ๊บแล้วเนาะ
เออ เออบุ๊บไปบักกี่ตัวเหลือแต่สักแค่ตัว
ครับ
คนลำเตโล
แซ่บ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นี่เลย บริษัท AFM ที่ส่งมอบอันนี้มาให้ครับ
หัว
ไส้กรอกอย่างเงี้ยครับคุณทองอ่ะ ไก่ย่างลุยไฟนะครับให้คุณได้จิ้มได้กินกันแล้วก็ให้ได้ให้เปี้ยได้จิ้มกันครับ แล้วก็ขอบคุณนะเจที่มาร่วมเป็นสีสันในคลิปครับผม
อ๋อบัดได้ร่วมไม่ดูมันเข้าเพราะอยู่
<laughs> พอละพอละความลับเริ่มออกเยอะแล้วครับผม
ไม่ใช่อยากข้ามไปบัดลูก
<laughs>
สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้บัตรามนี่ยอมเดี๋ยวให้กินเนี่ยกะว่าจะเอาลู่นะเจไม่ยอมลู่สักคำ
ฮะ พอละเดี๋ยวกูจะไปบัดลูกแต่นะ